สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ จะมาพูดถึงความเดือดร้อนของตัวเองนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แล้วก็ทำไมถึงอยากได้เงินคืนด้วยนะคะ หนึ่งคือตั้งแต่ปลายปี หกสอง นะคะ ได้รับผลกระทบโควิดค่ะ บริษัทได้รับผลกระทบพอประมาณปี หกสาม นะคะ ก็เดือนมีนาคมก็โดนลดวันทำงานนะคะ จาก ยี่สิบห้า วันถึง ยี่สิบเจ็ด วันก็เหลือแค่ สิบหก วันค่ะ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปี หกสี่ ค่ะ กลางๆเดือนก็เหลือ สิบสี่ วัน แล้วก็เพิ่งมาได้ทำเต็มเดือนแค่ประมาณวันเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วก็ทำไมถึงอยากได้เงินคืนใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราโดนลดวันทำงานนะคะ แต่รายจ่ายเราอ่ะยังคงเดิมนะคะ รายได้ลดแต่รายจ่ายเราเท่าเดิมค่ะ จึงได้ไปทำการกู้หนี้นะคะ ยืมสินมาทั้งนอกทั้งในระบบอะค่ะ จนเป็น จนมีหนี้มากมายค่ะ คือเพื่อที่เราจะมาใช้จ่ายแล้วก็ประคับประคองในการ ดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ไปหาที่ไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่ากู้ออมสินก็หวังจะได้สักห้าหมื่นเพื่อที่จะมาโปะหนี้นอกระบบหรือว่าอะไรไปบ้างก็ได้มาแค่หมื่นเดียวค่ะ แล้วพอ เอ่อ รอบสองมาก็ได้หมื่นเดียวค่ะ คือมันก็ไม่พอจะแบ่งเบาอะไรได้ค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยก็มีทางเดียวค่ะ คือหวังพึ่งทางประกันสังคมนะคะ กองเงินกองทุนชราภาพของเราอะค่ะ เพื่อที่จะเอ่อเอามาใช้หนี้ใช้สินไปบ้างอะค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ แล้วก็ ก็รู้ค่ะว่ามัน มัน มัน มันคงเป็นไปได้ยาก แต่ถ้า ถ้าเกิดว่านายกเห็นใจเรานะคะ ก็คือให้นายกอะค่ะ ออกพรก.เงินกู้ฉุกเฉินให้เราอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้เงินนำเงินส่วนนี้มาเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ แล้วก็ ใช้จ่ายแล้วก็ แบ่งเบาภาระของเราไปได้บ้างอะค่ะ ถึงมันจะไม่มากไม่น้อย แต่มันก็คงจะ คงจะดีขึ้นนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ ทางประกันสังคมก็ขอให้เห็นใจด้วยนะคะ เพราะว่า จริงค่ะ คุณอาจจะคิด คิดดีแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเอาเก็บเงินเป็นเงินก้อน เงินบำเหน็จ เงินบำนาญไว้เพื่อ เพื่อให้เราได้ใช้ เอ่อ ในบั้นปลายชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้มันคือเราเดือดร้อนค่ะ เราเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ สถานการณ์ที่มันจำเป็นค่ะ คือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะคะ เราก็มองเห็นในเงินส่วนนี้ของเราที่มีสะสมไว้อยู่น้อยนิด หรือว่าเท่าไหร่ของใครมีเท่าไหร่อะค่ะ ก็ ว่ากันไปค่ะ ก็คืออยากให้เห็นใจค่ะ และให้นำให้ออกพรก.ฉุกเฉินตัวนี้ค่ะ ออกมาเพื่อที่เราจะได้นำเงินในส่วนนี้ออกมาใช้นะคะ อยากให้เห็นใจจริงๆค่ะ นะคะ ตอนนี้คือมันอาจจะเป็นแบบว่าคน คนที่อยู่อ่ะ คือมันก็ทุกข์แล้วค่ะ ตอนนี้คือไม่ต้องรอให้ถึงบั้นปลายแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็จะตายแล้วนะคะ คือถ้าได้เงินตรงนี้มามันก็ โอเค สุดท้ายนี่ก็อยากจะให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ แล้วก็หวัง หวังอย่างยิ่งค่ะว่าจะได้ นำเงินส่วนนี้ออกมาใช้โดยเร็ววันนะคะ ขอบคุณค่ะ